สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC นะคะ มาเบิ่งสร้างเถาะ
สร้างถอ
<laughs> มาเบิ่งสร้างเถาะ
สร้างถอ
มาเลย มาเบิ่งสร้างเถาะเด้อ
สร้างถอสร้างถอ
<laughs>
ว่าสร้างถอ
สร้างเถาะสร้างเถาะ
ว้าตาย
สร้างใหญ่เป็นลมแล้ว <laughs> เลยอยู่แต่สร้างหน่อยสร้างหน่อยเขามากกว่าเฮียแตกซาๆแล้ว
สร้างไงเป็นลม
อู้แดดฮ้อนแห้งมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อใหญ่พริก
สวัสดีครับ ครับผมสร้างเถาะ
<laughs> สร้างเถาะ สร้างเถาะสร้างเถาะ
ถ้าได้ก็เอาบ่ต้องไปนี่มันดอก
สร้างเถาะ
บ่หมดปูนบ่หมดก็เอาไปโผล่ของหูนั่นอีกก่อน
บ่แม่นอัน สิเฮ็ดอันนี่คือเพิ่นบ่ล่ะเป็นสร้างนี่ บ่แม่นเพิ่นสิได้มาหม้างเฮ็ดใหม่ติ บ่ต้องหม้างดอกเด้อ <laughs> สร้างเถาะเฮ็ดแล้ว
สร้างเถาะ
สร้างเถาะสร้างเถาะ เบิ่งเอาเด้อแม่ๆเอ้ย
สร้างแค่เป็นลม
สร้าง <laughs> ฮ้อนหลาย
ฮ้อนหลาย
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย บัดนี้
ว่าถึงนะ
ตีปูนก่อน สามปูนเอาหยัง อิฐ
ก้อนนี่ก็ก้อนบ่หล่น
<laughs> ก็จังไดก็สิก่อไปจังซั่นตัวเนาะ
มันสิได้สามดอก ไปแต้มตัวนี้ทา
ไปเศร้าไปก่อนโลดเศร้ามีแห้งก่อน เมื่อยมันร้อนเด้เนาะ
หลาย มันน้อย
อืม
ย่ามันเป็น
เหงื่อออกหลาย เมื่อยบัดนี้
เป็น นั่นแหละ ถ้าซ้ำขาตายมันเลย ก้อนนั้นถือว่าค่ำอยู่แล้ว เอามันเสมอตัวนั้นเลยบ่ มันจะบ่ค่ำมันนี่บ่
คำอันใด
พอกันขึ้นไปอีกมันจะบ่ค่ำบ่ตัวนี้ ขึ้นได้ซ้ำนั่นตัว ตำซ้ำตำมันตัวที่ นี่แล้วมันจะค่ำได้นี่แล้ว ค่ำไม่ค่า
คือจังได มัน นี่นะ ดึงให้แค่นี้ ดึงไปอีก
เอา สร้างเอ้ยสร้าง
สร้างเถาะ
สร้างเถาะสร้างเถาะ สุกหัวออกมาอีกแน่สุกหัว เอิ้นสุกหัวเออนั่นสุกออกมาอีก
ไปแล้ว
หืม เออนั่นโอ้ยตาเขดีว่าเจ้านี่ <laughs>
ไอ้ยายแขนไอ้อี น่ะ กินไปทั่วเลย
เฮ็ดไปสร้างเอ้ยสร้างสร้างเถาะสร้างเถาะสร้างข่อยสร้างเจ้า <laughs>
มามา
ปูนยังหลายก็ จับกลางจำเป็น ตีปูน
ทุบๆหัวเขามาให้เลย ทุบๆหัวเขามาให้
โอ้ย ซ้ำนั่นติ ซ้ำนั่นก็ซ้ำนั่น
เอานี่เอาหัวเขามาให้ไปเลย
เอาหยัง
เอาไม่ออกเอาไม่ออกเลย เอาไม่ออกเอาไม่ออก
ถ่ายให้เบิ่งฝาผนังเนาะ พุ่น เอาหยัง
ปูนอิฐอันนี้โอ้แต่นี่
นิดหน่อยนี่เอา พอบ่
โอ้
ขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อเขามาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่พริกในเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อได้ชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ